สวัสดีค่ะ แวะมาเว็บหนึ่งเพิ่งถ่ายงานเสร็จไปนิดหนึ่งพอดีวัดแลเราจะมา unfold กันยา คือเชอสั่งไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งมั้งก่อนที่จะแบบว่าจะรู้ว่าเขาจะประกาศเมื่อไหร่อีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเป็นคนที่อยากเก็บเฉยๆค่ะรู้สึกว่าชื่นชอบซีรีส์นี้ตั้งแต่ช่วงภาค10หนูตามได้ตอนภาค10ตอนที่เริ่มรู้เรื่องจำได้ภาค10ก็เลยจะมาแกะพร้อมทุกคนกัน Deluxe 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 เรียก Deluxe ใช่ไหมจริงๆก็มี Final 15ด้วยแต่ว่ากล่องเหล็กหายไปแล้วอ่ะไม่รู้พ่อกับน้องเอาไปไว้ไหนมีอะไรบ้างนะมีปกหลังอีกอันนึงนิตาแพนเย่ จะไปเล่นยาวๆแล้วล่ะนะเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะหายตัวไปยาวอยู่เพราะว่าฉันให้เวลามาวีคเดียวเองแล้วฉันก็จะเอาเครื่องกลับไปเล่น เรามีเวลาวีคเดียวนะทุกคนมี mini soundtrack นะคะ วิอะไรอ่ะ summon ไอ้ว้าวตัวแคคตัวเหรอ อ่านว่าอะไรหนูเรียกมันน้องกระบองเพชร <laughs> เอ้ยมีโน้ตบุ๊ก art book คือเป็นคนชอบซีรีส์นี้มากๆแล้วก็รู้สึกว่าภาคนี้เป็นตำนานที่ได้รับการกล่าวขานจากหลายๆฝ่ายโอ้เพิ่งรู้ว่าคลาวใช้ต่างหูทองเป็นตุ้มๆแบบนี้ด้วยแล้วก็ได้ดู Advanced Children มั้งที่เชอตามอุ้ยดูดีจังเลย มีน้องกบด้วยภาคนี้คือแบบคือเชอเคยไปดูพวกที่เขาบอกว่าภาคเก่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปนั่งดูบ้างเลยว่าไม่มีโอกาสได้เล่นนะคะ วันนี้สนุกใช่ไหม Digital Life อันนี้ ใครพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมเป็นกบทุกคนเลยทุกคนมีความเป็นกบทิป้ามีช่วงหนึ่งเชอผมเหมือนทิป้ามากเลยผมยาวสีดำแต่รอบนี้นางเปลี่ยนผมเป็นไม่ได้ตัดแบบตัดตรงเป็นอย่างนี้ถ้าผมยาวกว่านี้ก็คอได้แล้วล่ะ <laughs> แต่ก็คงไม่ได้ชุดโป๊ไป น่ารัก หนูก็จะรู้เรื่องแบบเต็มๆซะดี เหมือนอนิเมะเลยอะ เซฟิรอส เซอร์เจอร์นี่ฝั่งตัวร้ายใช่ไหม art book มีความการ์ตูนแบบ คนวาดการ์ตูนชัดๆโอ้ โจโกโบเชออาจจะปรับเสียงเป็นญี่ปุ่นแต่เล่นเป็นอังกฤษเพราะไม่รอดจริงๆแฟตโจโกโบใครคิดนี่ ว้าวซีว่าอิกฟรีดชอบ artwork เขาจังเลยสวย ชอบอะเวลาเห็นคนทำอะไรอย่างนี้ เย็บ กล่องเหล็กแน่เลยข้างในไม่มีแผ่นเพราะแผ่นอยู่ในนู้นโอเคใช่หัวใจใกล้กันเวอร์ชันญี่ปุ่นมาแล้วนะคะรอบนี้รู้สึกเบากว่ารอบ15 15เป็นกล่องเหล็กเลยอะ เศร้าใจมากเลย เพราะด้วยความที่ย้าย คือเชอมีเพย์สี่ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่ย้ายของย้ายคือเครื่องเกมมาย้าย มันไม่ย้ายนะ เครื่องเกมอยู่ที่บ้านน้องตลอด น้องบ้านนึงตลอดใช่ไหม ไม่รู้ใครเอาไปเล่นแล้วมันหาย แต่ก็ไม่ได้มีใครเอาไปเล่นนอกจากฉันนะ ถ้าเชอไม่ไปเล่นก็ไม่มีใครเล่นแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่ามันไปไหน เครื่องนี้เชอก็เป็นคนออกตังหารตังกับพ่อซื้อ แต่คนที่ได้เล่นเยอะที่สุดคือฉัน <laughs> ช่วงนี้พอดีมาก เชอรู้สึก Amazing ที่อยู่ๆก็ได้มีเวลาในการนั่งเล่นแบบเล่นจริงจัง ถ้าเกิดไม่ได้มีสถานการณ์อะไรแบบนี้ เชอก็คงใช้ช่วงเวลาสงกรานต์หยุดยาวสงกรานต์ในการเล่น เชอก็จะรีบเล่นให้จบแมวก็จะกลับมาปกตินะคะ แต่ว่ายังมีคอนเทนต์ลงให้ทุกคนเรื่อยๆแน่นอน เดี๋ยวเจอกันได้เรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ Enjoy your day and holiday. I will enjoy mine.
この歌はあの日君たちのために生まれたんだ。行き場のない気持ちでも笑顔を最初に取り戻そう。